คนมวยเจาะท่อท่านก็อุตส่าห์เมตตานะเขาไปเจาะตรงไหนท่านก็ไปต่อก๊อกให้นะแล้วก็ไปเจาะที่ใหม่ว่างั้นนะ
น้ำนี่เริ่มจาก เคยผมชี้แจงไหมเรื่องน้ำเมื่อกี้นี้
เดี๋ยวก่อนนะผมพูดให้จบก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะครับผมขอโอกาสนะครับผมแล้วทีนี้นะเรื่องประเด็นตรงนี้นะแล้วทีนี้ว่าที่ว่ามีโรงน้ำของท่านพระอาจารย์เองตรงนี้ก็ทางวัดเนี่ยถ้าท่านจะทำก็คือท่านมีทุนทรัพย์ก็ที่จริงก็ไม่น่าจะมีปัญหานะท่านอำเภอ เนี่ยนะท่านหัวหน้านะผอ.สำนักพุทธนะ ส่วนกรณีที่ว่าในหมู่บ้านที่ว่ามีโรงน้ำ
ไม่มี
ไม่มีนะ
ในหมู่บ้านไม่มีโรงน้ำ
ไม่มีก็คือไม่มีคือน่าจบ ส่วนว่าที่น้ำไม่ไหลนะแล้วทีนี้เราจะมีวิธีการว่าเอาเงิน5 บาทนั่นแหละหน่วยละ5 บาทนะ มาเป็นกองทุนเอามาไว้ที่จะใช้จ่ายในการบริหารวันที่บางทีมันมีปัญหา ระยะทางจากต้นน้ำมาถึงวัดนี้ประมาณ4 กิโลนะ3 กิโลครึ่งนะเท่าที่ทราบนะครับผม
ประมาณครับ
3 กิโลครึ่งนี่กว่าจะเราจะเดินไป เจอว่ามันขาดตรงไหนหรืออย่างไรนะ แล้วทีนี้เราก็มาซ่อมบำรุงตรงนั้นน่ะคือใช้เงินตรงนี้นะเอามาบริหารมาจัดการ ส่วนที่ว่าเป็นกรรมการที่มาดูแลเป็นกรรมการของพระอาจารย์เองคือเป็นคนวัด หรือจะเป็นกรรมการที่ตั้งโดยหมู่บ้านโดยผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วย หรือว่าทางส่วนรวมหรืออย่างไรก็เมื่อมันเข้ารูปเข้ารอยเป็นกิจละจะลักษณะเราก็โอนถ่ายกันได้ เรื่องนี้มันน่าจะเป็นไปตามคำลองของมันแล้วเรื่องนี้มันน่าจะจบ นี่ตามความคิดเห็นของผมนะครับผมนะ
ครับยินดีรับฟังครับ เดี๋ยวนี้ยังไม่มีข้อโต้แย้งครับถ้าจะมีข้อโต้แย้งผมจะแย้งเองครับผมว่า ผมก็ดีว่าน่าจะพอรับฟังได้ ในส่วนตัวของผมนะครับ
ส่วนที่ว่าเราจะไปลงทุนใหม่ต่อน้ำต่อท่อเอามาใหม่เอามาทั้งหมด ซึ่งในตรงนั้นก็เรียกว่ามันใช้ทุนทรัพย์สูง
มันเป็นค่าช้างเอามา
ค่าใช้จ่ายสูงมาก
เพราะน้ำมันมาอยู่แล้วไงหาที่กักดีกว่า
หาที่เก็บซึ่งมันล้นถังอยู่แล้ว
แจกชาวบ้านดี หรือแจกเก็บดีกว่า มันมีแล้วก็ไม่ต้องมาลำบาก
ท่านกมลอาจารย์มีแนวทางอะไรไหมครับมีความเห็น จะได้
นะครับผมนะครับผม
ผู้มีประสบการณ์ท่านก็มีโรงน้ำเหมือนกันไง
ถ้าจะได้
ผู้มีประสบการณ์
เรื่องน้ำที่นี่ก็ขอให้เจ้าอาวาสท่านได้ชี้แจงนิดหน่อยแล้วก็เรื่องประเด็นน้ำนะประเด็นน้ำก่อน
นิดหน่อยนะ ประเด็นน้ำที่เมื่อกี้นี้มันมีข้อโต้แย้งนิดหน่อย เจริญพรมายังญาติโยมและขอ สวัสดีหมู่พวก คณะครูบาอาจารย์ที่มาเป็นเกียรติร่วมรับฟังปัญหา ในตอนนี้ถ้าถึงได้ยินก็ว่าเหมือนว่าเมียมันมีอธิกรณ์พระสงฆ์พระเจ้าท่านโดยธรรมเนียมเป็นอย่างนั้นถ้ามีเรื่องมีราวท่านก็จะมาประชุมกันเพื่อแก้ไขชี้แจงโดยปกติ เป็นเรื่องคำว่าอธิกรณ์ เป็นมีเรื่องมีปัญหาเกิดขึ้นในต่างๆพระสงฆ์ท่านจะ มีคณะสงฆ์4 รูปขึ้นไปแล้วก็สงฆ์เพื่อ มาสอบถามเรื่องราวต่างๆชี้แจงนี่คือว่าธรรมวินัยหรืออธิกรณ์ มาแก้คือถ้าทางคณะทางบ้านเมืองเราก็ว่าเป็นการนำสืบสวนใช่ไหมคือการแก้อธิกรณ์โดยพระสงฆ์ท่านแก้อย่างนี้ คือมันจะมีพระสงฆ์ คือมันมีข้อยุติอยู่ในตัวคือสืบสาวเรื่องราวต่างๆแล้วก็มีมติเป็นตามครรลองของพระธรรมวินัยมันเป็นแนวทางของพระศาสนาอยู่แล้วแต่ดั้งเดิมอันนี้ขอชี้แจงไม่ใช่เรามาม็อบ มากดดันมันเป็นธรรมเนียมของพระสงฆ์ เหมือนพวกคุณมาก็เราก็ไม่เข้าใจมาม็อบนะคือมาเพื่อรับฟังปัญหาเพราะบ้านกับเมืองมันเป็นแนวทางเดียวกันมีอะไรก็ถึงกันบ้านกับวัดขัดกันก็บรรลัย <laughs> แล้วฝูงชนจะอยู่กันได้อย่างไรนี่ขอให้เข้าใจ เรื่องประเด็นชี้แจงเมื่อกี้นี้เรื่องน้ำที่เสียไปและหน้าแล้งหรือบางอย่างที่มันไม่ใช้ประโยชน์ที่มีเรื่องว่ามันมีโรงน้ำหรือทำแล้วไม่ได้ใช้น้ำอันนี้มันก็มีเรื่องชี้แจง คือเท้าความเดิมหลังจากที่พระอาจารย์ได้ต่อน้ำหรือ ระบายน้ำลงไปให้ชุมชนหมู่บ้านได้ใช้แล้วไปในระดับหนึ่ง แล้วบังเอิญตอนนั้นมีผอ.ทองสมรับซึ่งตอนนั้นเป็นผอ.อยู่โรงเรียนห้วยตะเปะท่านก็ยังมีชีวิตอยู่ตอนนี้ก็อยู่น่าจะเป็นดำรงตำแหน่งอยู่ที่บ้านสุขสวัสดิ์ ก็มีตัวตนจริงนะถามสอบถามนั่นแหละท่านก็เลยมาขอเมตตาว่าอยากจะได้น้ำนี่ไปใช้ที่โรงเรียนเพราะในตอนนั้นก็มีนักเรียนมาช่วยงานบุญงานจิตอาสาท่านก็เห็นว่าโอ้น้ำมันมีประโยชน์จริงก็อยากได้ใช้ขอใช้เฉพาะไปช่วงที่ก่อนปิดเทอมพอปิดเทอมแล้วไม่มีนักเรียนก็อยู่ใช้พระอาจารย์เจียวก็เป็นพยานอยู่ตอนนั้น หาทุน เราก็ว่าได้ถ้ามีทุน แต่เราหาเองเราใช้ว่าเรามันก็หลายที่แล้วคือเรื่องน้ำมีถ้าพูดคือไม่ใช่ว่าอ้างอวดสรรพคุณก็พูดเชิงเดินเราหมดเป็นล้านแล้วโดยเฉพาะน้ำนี่เราทำให้ชาวบ้านจนเขาเห็นหน้าเขาชี้หน้าเลยค่าน้ำเลยแหละพูดแหละเราแก้ปัญหาเราทำน้ำให้แล้วเราก็สำรวจแหล่งน้ำไว้ในแถบนี้น่ะเยอะมาก มีแหล่งน้ำที่เยอะกว่านี้อีกที่เราสำรวจพบแต่ไม่มีใครดำเนินการทำใช้ได้เป็นตำบลเลย เยอะมาก แหล่งน้ำตัวนี้เคยมีสสท่านหนึ่งในนามพรรคเพื่อไทย ว่าจะดำเนินการของงบมาดำเนินการแต่สมัยนั้นท่านไม่ได้เป็น โดยชบุญของชาวบ้านหรือโดยอะไรก็ท่านเกิดพลั้งไปคือมันมีการเปลี่ยนแปลงบ้านเมืองก็เลยขาดช่วงแต่แหล่งน้ำตัวนั้นข้อมูลยังอยู่กับพระอาจารย์แหล่งน้ำตัวนั้นใช้ได้ทั้งตำบลเลย เยอะมาก ข้อมูลอยู่กับพระอาจารย์นี่เรื่องน้ำนี้ถ้าใครเราถึงกล้าพูดได้เลยว่าถ้าใครก็ตามมีข้อมูลหรือมีจิตใจที่อยากจะทำเพื่อชุมชนจริงมีงบมีมันมาหาเราสิเราจะชี้ทางให้เรามีคำปรึกษางบประมาณต่างๆหามาแต่เราสามารถชี้แหล่งน้ำให้ได้เราจึงว่ามาสิพวกท่านทั้งหลายที่ว่ามีความสร้างสรรค์อยากพัฒนาสังคมมีจิตอาสามีความคิดก้าวหน้ามาสิ เราพร้อมเอาข้อมูลมาสิในเชิงสร้างสรรค์ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วมันไม่สร้างสรรค์มันเป็นเชิงอันธพาลหรือเป็นเชิงโจมตีมันคือมันไม่ประโยชน์อะไรเลยชาวบ้านก็ไม่ได้ประโยชน์เราก็ไม่ได้ประโยชน์ทะเลาะกันเสียเวลาทำไมบ้านเมืองเราต้องการความสมานสามัคคี ชี้ทางผิดทางถูกมันมีทางที่จะไปมากกว่านี้เรื่องแหล่งน้ำไม่ใช่จะมีเฉพาะที่นี้อยู่ที่เราสำรวจไว้น่ะเยอะมาก หน้าแล้งเราสำรวจในตอนนั้นหน้าเมษาน่ะท่อ3 นิ้วเต็มเลย น้ำน่ะที่เราสำรวจไว้น่ะ บ่อน้ำนั่นน่ะ ใช้ได้ทั้งมีคนจะไปเห็นอยู่มีคนไปเห็นตัวอย่างเราเคยไปทำไว้แล้วแต่มันขาดงบประมาณ
ครับไม่เป็นไรพระคุณเจ้าเรื่องสำรวจแหล่งน้ำนะครับเนื่องจากว่า ต้องดูที่ก่อนถ้าที่อยู่ในเขตทรัพยากรไม่เป็นไรตรงนี้เดี๋ยวทางจังหวัดผมจะเสนอท่านผู้ว่าราชการจังหวัดไปทางทรัพยากร
อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติภูพยนต์
อุทยานนะว่ามันอยู่ในเขามีสำรวจได้ไหมนะครับส่วนเรื่องในการที่จะทำเรื่องนี้มันต้องถ้าเป็นแหล่งน้ำขนาดใหญ่มันต้องใช้งบประมาณมันต้อง
แน่นอนเป็น 10 ล้าน
กฎหมายเกี่ยวข้องหลายอย่างนะครับ
เราคิดว่าเป็น10ล้าน
อันนั้น ก็ดีครับท่านครับที่มีข้อมูลตรง
มีแน่นอนมาถามเราสิ
ครับเดี๋ยวผมจะ
มาเลย
ตรงนี้คงไม่เป็นไรครับท่านเดี๋ยวผมจะประสานทาง
เดี๋ยวเขาจะ
ทรัพยากรอนุญาตครับ
จบปัญหาเรื่องนี้ก่อนถูกต้องไหมครับจบปัญหาเรื่องนี้
ครับเอาตรงนี้ก่อน
แล้วปัญหาเรื่องนี้
เคลียร์เรื่องปัญหาที่มีอยู่นี้
ที่มีประเด็นที่ว่าทำไมน้ำไม่พอใช้น่ะเพราะว่าหนึ่งธรรมชาติของการใช้น้ำใช้ไปแล้วหนึ่งท่อมันก็รั่วแตกซึม เสียหายเพราะเรามาดูข้างบนเรารู้ได้เลยว่าทำไมชาวบ้านไม่ได้ใช้น้ำเพราะน้ำไหลลงบ้านตลอด24ชั่วโมงปกติถ้าคนหยุดใช้น้ำน้ำมันต้องหยุดไหลเข้าใจไหมเข้าใจไหม หลักการนี้เชื่อถือได้ไหมเพราะเราอยู่ข้างบนเรารู้ไง แล้วหน้าฝนแล้วประมาณ2 อาทิตย์นี่ปกติน้ำมันจะล้นถังไง นี่2 อาทิตย์จะเข้าเดือนแล้วน้ำไม่เคยล้นถังและไม่ขึ้นถังเลยน้ำไหลลงบ้านตลอด24ชั่วโมงเป็นระยะติดต่อกันแล้ว2 ถึง 3 ปี เราก็เคยได้ทักท้วงแล้วว่าน้ำมันเสียไปนะ ชาวบ้านจะมาโทษเราไม่ได้นะให้พากันแก้ไขนะแต่ไม่มีคนสนใจกับอ้างว่าเราทำลงน้ำมันลงขวดเราได้ยินมาอย่างนั้นเรา บังเอิญตอนนั้นเราบิณฑบาตไปเจอมันเป็นข่าวบังเอิญจริงๆ เราบิณฑบาตไปเจอมันก้อนหินก้อนหนึ่งทับอยู่มันพลิกขึ้นมาเจอน้ำมันรั่วพอดีนี่โยมเขามีพยานนี่ เราก็เลยนั่นเห็นไหม ก็เลยมีการขุดเจาะตามไปเรื่อยก็เลยปิดท่อทั้งหมดเสียบางที่นี่โยมสุพจน์แกมีข้อมูลบางที่เจาะขึ้นมาแล้วใช้ตะปูเจาะข้างล่างให้น้ำไหลทิ้งข้างล่างด้วยเจตนาใดไม่ทราบก็สอบถามได้สอบถามได้มันมีพยาน นี่สอบถามได้แล้วจงใจแล้วถึงมีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งอ้างตัวว่ามาขอน้ำ ขึ้นป้าย การใช้น้ำซื้อน้ำดื่มเป็นภาระแก่ประชาชนราษฎรมีรายได้ต่ำ นี่คือข้อความที่เราได้ยิน จริงมีภาพถ่ายมีอะไรมีพยานบุคคลยันเราก็ว่าเอ้ามาขออะไรเราได้เปิดให้ใช้แล้ว แล้วมาขออะไรแล้วปัญหาต่างๆเราก็ได้แก้ไขแล้ว แล้วท่านจะมาเอาอะไรอีกก็ได้ยินด้วยกันแล้วก็มาว่าภายใน2 อาทิตย์ถ้าแก้ปัญหาเรื่องน้ำไม่ได้จะมาไล่อีกนี่คือประเด็นเราถึงว่าอย่างนี้มันคุกคามกันหรือไม่ก็ปัญหามันเราก็แก้แล้วไงทำไมไม่ไป แล้วปัญหาอย่างอื่นๆที่มันจะมีเรื่องงบเรื่องแท้งน้ำหรือซื้อท่อน้ำมาเก็บกักมันเป็นเรื่องของประชาชนพึงมีพึงเกิดที่จะได้ช่วยเหลือตนเองไม่ใช่แต่พระท่านก็ช่วยตนเองท่านพระท่านก็พึ่งตนเองมามากพอแล้วในนามศรัทธาญาติโยมและพระศาสนาญาติโยมเมื่อรู้ปัญหาเจ้าของว่าเจ้าของไม่มีแหล่งน้ำแหล่งน้ำมีก็ควรพิจารณาบางคนมีถึงรถจอดอยู่ในบ้านรถวีโก้ก็มีรถอะไร โยมที่เขาเสียค่าน้ำไม่มีรถเลยมีแต่มอเตอร์ไซค์คันเดียวเขาก็ยังเสียค่าน้ำเขาก็ยังใช้ได้ไอ้ตัวเองเนี่ยมีครบพร้อมสรรพทำไมถึงขึ้นป้ายว่าการได้ซื้อน้ำเสียค่าน้ำเป็นภาระราษฎรมีรายได้ต่ำมันเหมือนประชดเราไงถ้าจริงมันไม่ใช่โน่นกรรมการหมู่บ้านโน่นต้องไปคุยกับเขาไม่ใช่ไม่ที่เราไม่ใช่ให้เป็นภาระเราแล้วน้ำที่เจาะแล้วแต่ข้างล่างถามโยมสุพจน์ดู มันมีจริงเราถึงว่ามันใช่แล้วหรือ มันไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยที่จะมาคุยกันมันมีเจตนาหรือจงใจหรือว่ามันมีเทวดาหรือยักษ์มารอินพรหมเจาะข้างล่างทำให้มันไหลแล้วก็มาโวยวายว่าน้ำไม่ไหลน้ำไม่ไหลน้ำไม่ไหลอย่างเดียวอันนี้มันไม่ใช่แก้ปัญหาไม่ตรงจุด ทราบหรือยัง ข้อมูลก็มีอันนี้ไม่ใช่ในเชิงสร้างสรรค์คือเชิงแก้ปัญหาให้ได้ทราบ ควรจะทราบ
ครับโอเคครับเดี๋ยวของใหม่ พอดีมันเวลามันนั่นนะครับ เดี๋ยวนี้ ผมเข้าใจผมเห็นแล้วเนี่ยฟังไปนำเด้อฟังไปนำคิดไปนำเดี๋ยวถ้าไม่เข้าใจยังไงมันจะยาวทีนี้พระอาจารย์ท่านพูดไปสององค์แล้วคือ เรามานี่เราไม่ใช่ว่ามาตั้งวงเพื่อจะให้มันแก้ปัญหาให้มันแล้วอยู่หมองนี่บ่แม่นเด้บางทีอาจจะคำชี้แจงอย่างต่างๆอาจจะยังคาใจเฮาอยู่เฮ้ยยังอะไรก็แล้วแต่นะครับบ่เป็นหยังนะครับมันบ่ได้หมายว่าปัญหาทุกอย่างมันจะมาจบด้วยการมาบอกกัน ใช้เวลาครึ่งชั่วโมงมันติดปัญหาแล้วมันบ่แม่นเด้อเข้าใจเนาะนี่ผม คือนี่ฝ่ายนี้นะแต่กำลังจะพูดเอาใจฝ่ายค้านน่ะพูดง่ายๆ เอาจริงๆเรามาก็เพื่อ ให้ฝ่ายค้านนี่แหละให้เข้าใจพูดง่ายๆมีหน้าที่ชี้แจง หัวหน้าพร้อมพงษ์จะ เอาเดี๋ยวผมจะให้คุณตาพูดแล้วก็ให้หัวหน้าพร้อมพงษ์สรุปแล้วก็เราอาจจะไปต่อที่บ้านผู้ใหญ่ ครับเดี๋ยวให้คุณตานี่พูดหน่อยพูดแทนผู้ใหญ่บ้านก็ได้
เดี๋ยวนายอำเภอ
ลอง ครับ
ขอค้านจังหน่อย
ครับ
จบจากนี้ไปนายอำเภอต้องรับรองนะว่าไม่มีโยมมาคุกคามอาจารย์อีก
<laughs> อ้าวครับ
โยม ในอำเภอรับรองไหม
<laughs> ยังไม่รับรองครับ
เขาวันก่อนเขาขึ้นมาคุกคามอาจารย์แล้วท่านอยู่องค์เดียวนะท่านนายอำเภอท่านรับรองไหม
ครับครับครับ อ่า
แน่ทำยังไงถึงจะแก้ปัญหาจุดนี้ได้
เห็นไหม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  พาเพิ่นมาเลยเด้เนี่ย
ท่านอำเภอทำไมถึงเรียกกันมานิดเดียวแล้วถึงทำไมถึงจะปิด
พาเพิ่นมาได้เฮามาคุกคามเพิ่น อ่า อ่า
งั้นจึงต้องเคลียร์ปัญหาให้มันเรียบร้อยว่ารับรองว่าไม่ให้โยมมาคุกคามท่านอาจารย์
ครับก็กับนมัสการพระคุณเจ้านะครับ นะครับ กรณี ที่พระคุณเจ้าพูดนะครับ ก็อยากให้พี่น้องพึงระมัดระวังนะครับสิ่งใดที่ทำไปแล้วมันผิดกฎหมายนะครับ พระคุณเจ้าก็มีสิทธิร้องทุกข์กล่าวโทษนะครับไม่ควรนะครับโดยเฉพาะเราเป็นชาวพุทธ นะครับครับ ก็ไม่ควรจะทำนะครับก็ไม่อยากให้ทำถ้าทำแล้วก็ผิดกฎหมายก็ท่านต้องถูกดำเนินคดีนะครับตรงนี้นะครับแต่จะให้ท่านนายไปรับรองไม่ได้ เพราะว่าการทำผิดเป็นเรื่องของส่วนบุคคลนะครับเป็นเรื่องของส่วนบุคคลงั้นก็ฝากพี่น้องของเราเราเป็นชาวพุทธเราต้องอยู่ด้วยกันเหมือนบ้านกับวัดโรงเรียนต้องอยู่ด้วยกันนะครับก็ตรงนี้ก็ต้องดูแลตัวเองนะครับก็อย่าไปใช้อะไรที่มันเกินเหตุเกินผลเกินเลยนะครับเรามีผู้ใหญ่บ้าน เรามีกำนันเรามีนายอำเภอท่านนายอำเภออยู่นะครับไม่ควรที่จะใช้สิทธิ์อะไรที่เกินไปนะครับก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราไปคุยกันที่ ในส่วนรายการต่อนะครับก็อยากให้คุณพ่อพูดก่อนครับนะครับ
กราบนมัสการพระคุณเจ้าครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องผู้คนของในอำเภอทั้ง ราชการทุกหน่วยนะครับได้ผมสิสรุปเรื่องราวที่มันเป็นไปนี่วัดภูแผกธรรมรังสีนี่ครับ ผมเตือนแล้ว เตือนภายคาดเนี่ย ฟังแล้วฟังความอ้ายเว้าแล้ว บ่ได้เห็นหยังดอก
บ่เป็นหยังบ่ต้องว่าเตือนดอกบอกไปเลยบอกไปเลย
เออ เออ
บ่ต้อง
เออ
เดี๋ยวเขาค้านก็ค้านไปบ่เป็นหยังเขาบอกไปเลย
เนี่ย นี่นะ บอกก็สรุปให้มันแล้วมันทั่วเนาะครับให้มันถือมันต้องกันให้เบิ่งหน้ากันได้ ให้อยู่นำกันได้ต่างเพิ่งต่างก็อาศัยกัน
เรื่องสรุป
อืม
พอที่จะคุยกันได้นะ
อ่า
เออเออ
คุยกันได้
นี่นะ
ครับผมสรุปก็ได้
เรา
เอา
ครับตามที่ได้รับฟัง พระคุณเจ้าท่านให้ข้อมูลนะฮะท่านก็ไม่ขัดข้องอะไรนะครับท่านก็บอกว่าปัญหาอุปสรรคมันเกิดจากการบริหารจัดการนะครับส่วนหนึ่งก็คือ น่าจะมี การรั่วไหลของท่อหรือการท่อแตกชำรุดนะครับตรงนี้นะครับถามว่าน้ำ5 บาทมันแพงไหมนะครับถ้าท่านอยู่ในตัวเมืองครับ14 บาทนะครับผมว่าน้ำ5 บาทบางท่านปล่อยปละละเลยปล่อยทิ้งนะครับฉะนั้นก็คงตรงนี้เดี๋ยวฝ่ายฆราวาสก็จะไปคุยกันนะครับว่าในส่วนนี้นะครับสำหรับผมคิดว่าน้ำ5 บาทไม่แพงนะครับแต่ประเด็นสำคัญคือมันต้องมีการสำรวจตรวจสอบในภาพรวมว่าท่อตรงไหนมันชำรุดเสียหายตรงไหนที่แอบลักแอบขโมยนะครับตรงนี้ก็ต้องเลิกนะครับ ถ้าไม่เลิกก็ อาจจะมีความผิดได้เป็นการลักทรัพย์นะครับส่วนใครจะเป็นเจ้าของทรัพย์ก็อีกเรื่องหนึ่ง นะครับฉะนั้นนะครับคือในเบื้องต้นหลวงพ่อท่านก็บอกเลยว่าน้ำไม่น่าจะมีปัญหาอะไร นะครับไม่น่าจะมีปัญหาอะไรน้ำเพียงพอนะครับหลังจากล้นจากถังวัดก็ไปถังชาวบ้านนะครับตรงนี้นะครับ
ใช่ครับล้นจากเจ้าบ้านถึงเข้าวัด
ครับก็ไม่เป็นไรครับที่ว่าคือว่าท่านบอกน้ำไม่ขาดแคลนนะฮะ
คิดแบบนั้น
นะครับนั่นแหละจะล้นถังไหนก็ไม่เป็นไรคือมันไม่ขาดแคลนท่านว่าแต่ว่าก็คือประเด็นก็คือน้ำมันรั่วไหลแล้วท่านไปเจอนะครับตรงนี้แล้วส่วนการบริหารจัดการเราเข้าไปว่ากันท่านผู้ใหญ่บ้านคงจะมีแนวทางนะครับเพราะว่าไม่อยากรบกวนพระคุณเจ้าตอนนี้ก็อยากพี่น้องถ้าอยากถามผมมีรับประเด็นอยู่เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังที่โน่นนะครับทุกเรื่องนะครับบางเรื่องก็จะฝากท่านนายอำเภอบางเรื่องก็ต้องระดับจังหวัดต้องไปหารือกันไปคุยกัน
เดี๋ยวขอโอกาสท่านศูนย์บำรุงธรรม
นะครับ ครับท่านครับ
อยากถามว่า ชุดที่ไปร้องเรียนศูนย์ดำรงธรรมนั้นมีอะไรเกี่ยวกับพาดพิงเกี่ยวกับเรื่องพระสงฆ์เดี๋ยวพระสงฆ์คณะวันนี้มาพร้อมกันทั้งหมดเลยจะได้แก้ปัญหา
ก็ขออนุญาต
นะ
ดูตามเอกสารนะครับ
ฮะ
ครับก็ประเด็นที่ร้องเรียนก็คือหนึ่ง ก็คือเรื่องมาทางวัดสร้างโรงน้ำนี่แหละนะครับทำให้น้ำ ไหลลงไปไม่เพียงพอ นะครับสร้างโรงน้ำแล้วก็รวมทั้งเรื่อง ปัญหายาเสพติดอาชญากรรมด้วยนะครับ ประเด็นหลักก็คือเรื่องน้ำเพราะแค่ว่าแต่ก่อนเนี่ยสมัยไม่มีโรงน้ำน้ำก็เพียงพอนะครับแล้วก็บอกว่าทางวัด ผลิตน้ำขาย นะครับอันนี้นี่คือประเด็นหลักๆนะครับส่วนเรื่องอื่นเป็นเรื่องที่ทางหน่วยงานเกี่ยวข้องนะครับส่วนเรื่องอื่น ครับก็เหมือนที่ หลวงพ่อพูดนั่นแหละการผลิตน้ำถ้าขออนุญาตถูกต้องก็เป็นเรื่องของสาธารณสุขอะไรไปนะครับประเด็นหลักก็คือ น้ำเคยใช้แต่มาปี63ช่วงหลังไม่ได้ใช้เพราะว่ามีโรงน้ำนะครับส่วนข้อ เท็จจริงอะไรก็ได้ฟังเบื้องต้นแล้วนะครับ แล้วก็พระคุณเจ้าท่านก็บอกแล้วท่านไม่ขัดข้องอะไรที่จะใช้ให้ใช้น้ำนะฮะแต่ต้องเราต้องไปดูการบริหารจัดการของเรา นะครับกรรมการที่ตั้งมา6ท่านเนี่ยครับต้องไปสำรวจตรวจสอบ บ้านไหนที่แอบไปใช้ก็ต้องติดตั้งมิเตอร์ให้ถูกต้อง5 บาทมันไม่มากนะครับบางคน นะครับใช้ฟรีเหมือนใช้ฟรีนะครับแล้วปล่อยทิ้งนะครับครับโดยเฉพาะ ท่อตรงไหนมันรั่วต้องดูในภาพรวมนะครับเดี๋ยวเราไปคุยกันนะครับเพราะเราก็รบกวน พระคุณเจ้ามาพอสมควรนะครับแล้วก็เราต้องไปคุยหา ครับเดี๋ยวก็เชิญไปโน่นนะครับไปด้วยกันครับประเด็นที่เพิ่มเติมอะไรเดี๋ยวผมจะชี้แจงให้ฟังนะครับเนาะ นะครับ
ต้องนิดนะฮะ ก็กล่าวว่าสิ่งที่วัดต้องอธิบายแล้วนะครับเพียงแต่ว่าท่านจะไปหา
ก็ไม่เป็นไรผมก็จะอธิบายต่อครับท่านครับไม่เป็นไรครับครับครับ
จะไปหา ทางวัดก็ไม่ต้องเป็นตัวแทน
ครับก็ไม่ต้องครับไม่รบกวนพระคุณเจ้านะฮะนะครับส่วนของวัด
ไอ้ส่วนเรื่องของทางวัดก็ทางพระก็จบใช่ไหม
ก็จบไปครับส่วนเรื่องอื่นของเป็นส่วนราชการที่เกี่ยวข้องก็ว่ากันไปตามส่วนครับก็จะไม่เกี่ยวกันครับในส่วนของชาวบ้านเนี่ยทางผมกับท่านนายอำเภอก็จะ หาแนวทาง กรรมการจะดูแลกันอย่างไรก็ว่ากันไปครับอันนี้คือ
แล้วท่านผอ.พุทธมีติดใจอะไรไม่เกี่ยวกับเรื่องพระเรื่องสงฆ์
ก็คือขออนุญาตนิดหนึ่งคือพระพุทธเนี่ยท่านมีหน้าที่เกี่ยวกับการกำกับดูแลส่วนราชการที่เกี่ยวกับศาสนาเกี่ยวกับการจัดตั้งวัด นะครับ ที่ผมนำเรียนนั่นแหละคือการตั้งวัด นะครับ การมา เกี่ยวกับพระคุณเจ้าทั้งหมดนั่นแหละคืออำนาจของที่เป็นไปตาม อันนี้อยู่แล้วนะครับ ก็ว่ากันไปครับก็ไม่เป็นไรครับต้องไปด้วยครับ
ท่านไปด้วยไหมครับ ท่านไปด้วยไหมครับ
การต้องไปด้วยครับส่วนราชการที่เกี่ยวข้องที่เชิญมาจะต้องไปทั้งหมดเลยครับ นะครับครับ
โอเคครับโอเคครับมันมีหลายเรื่องอยู่เราต้องไปต่อพูดง่ายๆมันมีเรื่องเดียวอะนะ
ท่านเป็นตัวแทนวัด
เดี๋ยวเชิญเลยครับที่บ้านศาลาผู้นายผู้ใหญ่เนาะศาลานะครับ
ผมถึงถามไงว่า
เดี๋ยวจะน้อยก็ดิจมไม่ได้กินข้าวเที่ยงอีกเลย <laughs> ยากอีก
เอาตกลงว่าคณะทางหน่วยงานข้าราชการที่ไปเคลียร์กันอยู่ข้างล่าง
อ๋อมันจะมีหลายเรื่องครับมันมีไม่รอเรียนมันมีหลายเรื่องครับ
เรื่องลักทรัพย์
ครับเรื่องทางวัดนี่ก็ถือว่าได้ทำการชี้แจงแล้วนะครับคำว่ายุติหรือไม่ยุติก็
บางทีทางนายกกับนายอำเภออาจจะเคลียร์ปัญหาตัวนี้
ครับครับครับ
หาวิธีตกลงกับทางฝ่ายที่เขาร้องเรียน
ครับครับครับ เดี๋ยวจะไปคุยอาจจะคุยต่อผมถึงบอกว่าตอนแรกไม่ใช่ว่าปัญหาทุกเรื่องเนี่ยมันจะ เรียบร้อยยังมานั่งเว้ากันแบบนี้นะมันอาจจะคาใจอยู่ทำไมอันนั้นทำไมไม่ตอบทำไมไม่ตอบมันเยอะนะถ้าจะมานั่งอยู่นี่
เพื่อเราหลับตื่นขึ้นมา
ครับ
ลึกได้
ก็ผมก็มีนั่นอยู่เขาที่บอกว่าเมื่อก่อนมันไม่นั่นหรอกไงเมื่อกี้ก็ถามนายกอยู่ได้แต่ก่อนนายกเคยได้ยินปัญหามันบ้านคำเมืองบามมันปัญหาน้ำไม่มี มันมีหลายอย่างเพราะว่ามีเรื่องพระทำโรงน้ำอะไรแบบนี้มันก็มีประเด็น นะครับ ทำโรงน้ำขายน้ำพอถึงชาวบ้านถึงน้ำไม่พออะไรแบบนี้อันนี้ก็ถือว่า ท่านพระอาจารย์ก็ชี้แจงส่วนหนึ่งที่ว่าน้ำไม่พอเพราะอะไรนะไม่ใช่ว่าท่านอาจารย์ทำโรงน้ำอันนี้ตอนที่ผมฟังนะท่านบอกว่ามันมี น้ำขาดน้ำรั่วไหลต้องไปซ่อมข้างบนด้วยข้างบนก็ไม่มีเหมือนกันอะไรแบบเนี้ย ทุกคนก็ผมก็มาฟังเหมือนกันครับไม่ใช่ว่าผมเป็นเจ้าของข้อมูลนะครับทุกคนก็มาฟังเหมือนกันครับครับ เอาครับเชิญครับจะไปที่บ้านผู้ใหญ่ไปนั่นเลยครับครับ
วันนี้รัฐนายสมเกียรติ
ครับผมจาก ผมถึงย้ำก่อนว่าไม่ได้เกี่ยวเรื่องพระธรรมวินัยนะไม่เกี่ยวนะ
แก้ไขได้อยู่หรือ
ไม่ได้เกี่ยวนะ เกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับปัญหาเรื่องน้ำอย่างเดียวนะ
หาเจ้าหาวิธีของงบแก้ไขเรื่องน้ำให้บ้าน
เพิ่งทราบข้อมูลวันนี้ก็ได้มาร่วม
คือ